ไอ้คนที่อยากให้ต่อยมวยก็ไม่ต่อยไอ้คนที่ไม่อยากให้ต่อยเสี้ยนเหลือเกิน พยายามจะทำให้ดูจะทำให้เห็น เขาไม่เอา มึงก็พยายามอยู่นั่นแหละไอ้ห่า คนเราถ้ารู้ตัวเองมันก็ไม่ทำหรอก แต่ความพยายามอยู่ไหนอะก็ความพยายามอยู่ที่นั่น ไม่เป็นไรอะสักวันพ่อมันอาจจะเห็น คุณค่าของลูกชายที่ปรารถนาดีแล้วก็หวังดี เฮ้ย อันนี้ร้านนี้อร่อยดีนะเนี่ย อ่ะ ไอ้แหว่งเนี่ย
เฮ้ยไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไร
ตักให้แล้วไอ้เหี้ย
ไอ้จักรเอ้ยทำไมวันนี้กูอิ่มเร็ววะ
เดี๋ยวกูตักคากิให้ มึงต้องคากินี่มึงเอาไปเลย ร้านนี้เขาต้มเปื่อย ดูดเป็นหลุดดูดเป็นหลุดในหนังนะ ไอ้เหี้ยเนื้อไม่หลุดเลย เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ยสัตว์เลี้ยงเป็นเม็ดข้าวโพดเลย เฮ้ยของใครเนี่ย <laughs> โอ้เอาก้มมานิดนึงก้มมานิดนึง โอ้ใส่ใส่ โอ้ยไอ้สัตว์พูดดี โอ้ยเหี้ย